ใครก็รักเข้าข้างแกอยากจะฆ่าแกไอ้ตายอย่าทุบส่งฝืไมาให้พี่นะออนถ้าเธอฆ่าสอนเธอฆ่าลูกเขาเธอจะอยู่มีความสุขหรอออนก็เพราะออนไม่มีความสุขออนถึงอยากทำลายความสุขของพวกมันให้หมดถึงขนาดยอมตายยอมติดคุกนี่นะใช่ออนยอมตายยอมติดคุก พ่อชีวิตออนมันพังไปแล้วไงอ่อนจะพังชีวิตพ่อมันนี่หมดอย่าทำอย่าะไรอ่ออนอย่านะออนอีดาวแม่เฮ้ยอย่านะออนอย่านะออนแม่นะแม่ไม่นะแม่งพื้นไว้พี่แบบนี้ออนพินอ่อนอย่าทำอย่างนั้นนะออนอย่าทำอย่างนั้นชีวิตออนมันพังไปหมดนะมันพังไปหมดแล้วพี่ก็ไม่เคยละอ่อนลูกก็ไม่รักออนแล้ว เคยเกลียดแม่เลยเห็นก็ไม่เกลียดแม่นะได้ย,ยินไหมออนลูกรักเธอนะออนส่งปืนไหมพี่ส่งปืนไหมพี่ออนออนคุณองีงออนอย่ามอบตัวซะโทษหนักจะได้กลายเป็นเมาใช่แล้วออน มอบตัวธนาออนติดคุกไม่กี่ปีก็ได้ออกมาอยู่ด้วยกันนะออนนะพี่ไม่ต้องมาพูดหลอกร่ออ่อนออนรู้ว่าอ่อนจะต้องติดคุกแต่ก่อนที่อ่อนจะติดคุกออนขอทำลายความสุขอีเกซอนก่อน Pen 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 ไปได้แล้วครับแพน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  អ <mill>